สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆเคยรู้จักคำว่ากระเบนเหน็บกันไหมคะ รู้หรือไม่ว่าเวลานั่งทำงานหรือว่าขับรถเป็นเวลานานๆเนี่ยจะเกิดอาการปวดตรงบริเวณกระเบนเหน็บขึ้นมาได้ค่ะ และกระดูกกระเบนเหน็บเนี่ยอยู่ตรงบริเวณไหน แล้วมีอาการปวดขึ้นมาได้อย่างไร วันนี้แอมจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาการปวดกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ กระดูกกระเบนเหน็บนะคะ คือกระดูกบริเวณก้นของเรานั่นเอง ซึ่งจะทำหน้าที่ในการเชื่อมระหว่างกระดูกสันหลัง แล้วก็กระดูกเชิงกรานค่ะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยมีการนั่งที่ผิดท่า หรือว่ามีการเคลื่อนไหวของหลัง แล้วก็ขาที่มากจนเกินไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดตรงบริเวณกระดูกกระเบนเหน็บได้ค่ะ ซึ่งอาการปวดเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันหลายสาเหตุค่ะ อย่างเช่น หนึ่ง การนั่งในท่าเป็นเวลานานๆ การนั่งขับรถ หรือว่าการนั่งทำงานในออฟฟิศ สอง การนั่งผิดท่า เช่น ท่านั่งไขว่ห้าง หรือว่าท่านั่งหลังค่อมไหล่ห่อคอยื่น สาม ภาวะกระดูกสันหลังผิดปกติ เช่น กระดูกสันหลังคด หรือว่าขาสั้นยาวไม่เท่ากัน และแบบที่สี่ อาจจะพบได้กับนักกีฬาที่ไม่ได้ทำการยืดหรือวอร์มร่างกายก่อนออกกำลังกายค่ะ แนวทางการดูแลหรือว่าปฏิบัติตัวนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบหลักๆนะคะ ก็คือแบบที่หนึ่งคือการผ่าตัด และแบบที่สองเนี่ยแบบไม่ใช่การผ่าตัดนะคะ ก็อย่างเช่นพวกการฉีดยาหรือว่าการทานยา หรืออาจจะไปพบนักกายภาพบำบัดเพื่อทำการฟื้นฟูร่างกายนะคะ แต่ว่าแอมเนี่ยก็จะมาบอกว่ามีวิธีการดูแลตัวเองได้อย่างเบื้องต้นนะคะ ก็คือการปรับท่านั่งนั่นเอง เมื่อเรานั่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ยก็จะทำให้ลดอาการปวดตรงบริเวณกระเบนเหน็บได้ค่ะ หรืออาจจะหาเบาะรองนั่งนะคะ มาลองก้นของเราเนาะ เพื่อที่จะทำให้ก้นของเราเนี่ยได้รองรับน้ำหนักได้เต็มที่นะคะ แล้วก็เป็นการลดอาการปวดกระเบนเหน็บได้เช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับอาการปวดกระเบนเหน็บ ถ้าหากใครที่เคยมีอาการปวดเหล่านี้ แล้วก็มีวิธีการดูแลตัวเองยังไง หรือว่าจะลองนำเอาวิธีที่แอมเสนอเนี่ยไปลองปรับใช้กันดูนะคะ ใครใช้ได้ผลยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันข้างใต้ได้นะคะ วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ